ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ช่อง The Best Tanker ศูนย์แปด กันเช่นเคยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่ในเกม World of Tanks Britain อีกแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาอยู่ในช่วงรีวิวรถถังกัน ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะมีไฟในการทำแล้ว แล้วก็ มอไฟมอไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านกูอีกแล้ว เป็นอะไรวะอัดคลิปเจอตลอดเลย ซึ่งวันนี้ผมก็ไม่ได้มาอยู่ใน ไอ ดี ตัวเองนะ แต่มาอยู่ในรหัสของคุณโนตาโกะแล้วก็ขอขอบคุณที่ให้ยืมรหัสมาด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแปะเอ่อเอ่อเครดิตไว้ครับ เดี๋ยวผมจะทำ overlay ไว้ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะแปะเครดิตเอาไว้ให้ตรงแปะไปกลางหน้าจอเลย ซึ่งวันนี้ก็ขอขอบคุณรหัส ไอ ดี คุณโนตาโกะนะที่ให้ยืมรหัสมารีวิวเจ้าหนึ่งแปดสาม ซึ่งจริงๆผมก็อยากจะมาเล่นคันนี้นานแล้ว แต่ว่าแค่ผมยังไม่มีเวลาต่อ แล้วก็เนื่องจากว่าสายมันทรมานเกินไปก็เลยคิดว่าผมไปต่อสายอื่น เออก็คือผัดวันประกันพรุ่งอะขี้เกียจต่ออะบองขี้เกียจอะเออเอาง่ายๆอะก็วันนี้ก็ได้มารีวิวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งคันนี้นะอย่างที่คนรู้กันก็เป็น ที ดี Tier สิบ ของประเทศอังกฤษนะ ต่อสายมาจากเจ้า เอ ที แปด ใช่ มันต่อสายมาจากไอ้พวกนี้แหละ ไอ้พวกแบบไอ้พวกยิงปืนนั้นนัดละเก้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบ แล้วก็ต่อมาเป็นพวกโทเทอร์เนี่ยยิงนัดละเออสี่ห้าร้อย แล้วก็หนึ่งไปสามยิงละพันสอง <laughs> ซึ่งคันนี้นะเออเป็น ที ดี Tier สิบ ของประเทศอังกฤษเออความเสียหายต่อหนึ่งนัดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยสามสิบ ถึง แปดร้อยแปดสิบ ต่ำสุดคือประมาณ แปดร้อย ไม่มี เจ็ดร้อย แน่นอนนะ แต่ว่า อย่างที่คนรู้กันลูกคีเขาประมาณพัน พันหนึ่ง พันสอง ติดคีหน่อยก็พันหกนะ ถ้าใคร ถ้าเกิดใครอัพ skill เอ่อพลรถมาเนี่ย เออแบบติดคีเต็ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะติดคีสูงสุดประมาณ พันหก อันนี้ผมไปได้ข้อมูลจาก เอ่อ พวกช่องฝรั่งมาเวลาเขายิงติดคีกัน แล้วก็ส่วนการเจาะเกราะเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบหก ซึ่งถือว่าเจาะแรงเป็นอันดับสองของรถถังที่เจาะแรงสุดในเกม อันดับหนึ่งคือโฮลีนะ ถ้าผมจำไม่ผิดโฮลีเจาะประมาณ สามร้อยสามสิบ ประมาณนั้นมั้ง ไม่รู้จำไม่ได้ละ ส่วนเกราะคันนี้นะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ซึ่งก็ถือว่าบางถึงบางมาก ใช่มันบาง แล้วก็ความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบสอง และการหมุนตัว ยี่สิบเก้าจุดห้าห้า ซึ่งเรื่องความเร็วเนี่ยวิ่งวิ่งเดินหน้าถอยหลังโอเค แต่ว่าเรื่องการถอยหลังเนี่ยจะช้าเป็นพิเศษ แล้วก็ อย่างที่คนรู้กันว่าเกราะเขาเนี่ยจะ มอไซค์อีกแล้ว เอ้ย เชื่อเลย เกราะ สองคันด้วย อ่ะ อ่ะ มีสามอ่ะ โอ้ เหลือเชื่อเลย ผมไม่รู้นะว่าคลิปผมเนี่ยจะได้ยินเสียงมอไซค์ไหม แต่ถ้าเกิดไม่ได้ยินก็ขออภัยด้วย เพราะว่าเสียงผมอัดเนี่ยเสียงมันดัง ผมยังไม่ได้เปิดแอร์อะไรนะ ส่วน ซึ่งเกาะหน้าเขาเนี่ยจะค่อนข้างบาง อาจจะมีแดงไม่กี่จุด แต่ว่ามันก็พอทำมุมแบบ เอส เอส ได้แบบ สิบองศา ยี่สิบเงี้ย แต่ถ้าเกิด สามสิบ นี่คือเรียบร้อยเละเป็นขี้ครับ ส่วนเกาะหน้าเนี่ยก็พอทำมุมได้ประมาณ สี่สิบห้าองศาเนี่ยทำมุมได้ แต่ว่าก็สามารถยิงใต้ท้องได้เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่มันก็จะยิงไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันจะติด พวกเพจหน้า <coughs> เอาไอเลย ส่วนเอ่อเกราะป้อมปืนเขาเนี่ยเกราะป้อมปืนเนี่ยพอกันได้ เพราะว่าจะมีส่วนแข็งคือ มันจะเป็นตรงมุมเนี่ยมันจะมีมุมแข็งเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามุมไหนนะ แต่ว่าส่วนป้อมปืนเนี่ยตรงส่วนปืนเนี่ยแข็งแน่นอน แล้วก็ส่วนหัวเนี่ยจะค่อนข้างแข็งนะ เพราะว่า headshot ยิงได้ยากครับต้องเป็นคันที่แรงจริงถึงจะยิง headshot ได้ เพราะว่าแบบ เอช ที ไอ เจ็ด เนี่ยผมยิงไปเนี่ยมันสะท้อนออกเด้งออกตลอดเลยบนบนบนหัวมันเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันคือมุมสามเหลี่ยมแบรแบรแบรอะไรก็ไม่รู้นะ ซึ่ง ยุทธปัจจัยของเขาเนี่ยเขาก็จัดมาเหมือนเซตผมนะเป็นชุดเครื่องมือแล้วก็เป็นชุดเครื่องมือสารพัดประโยชน์แล้วก็เป็นอะดรีนาลีนนะส่วนยุทธภัณฑ์เขาจัดเป็นเอ่อพุดดิ้งกับน้ำชาชุดป้องกันแล้วก็เป็นชาดำนะส่วนกระสุนเขาจัดเป็น เอ พี มาทั้งหมดแปดนัดแล้วก็ลูกคีแรงสูงนะประมาณหกนัดแล้วก็ลูกคี ธรรมดานัดเดียวซึ่งเขาก็ไม่ใช้ลูกคีนัดเดียวหรอกเพราะว่ามันเบา เขาใช้ลูกคีเขาใช้ลูกทองเลยลูกคีทองส่วนอุปกรณ์นะอันนี้ผมปรับของเขามาแค่อันเดียวผมปรับเป็นไอเนี่ยลดเวลาการเล็งลงเพราะว่าผมกลัวว่ามันจะไม่แม่นเดี๋ยวก็ลองใช้ในคลิปนี้ดูแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดจบคลิปผมก็ปรับให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมผมจำได้ว่าเขาแต่งอะไรมาบ้างซึ่งวันนี้ก็ไม่รู้จะงูปลาไหมสำหรับเจ้ามือหนึ่งหนึ่งภาษามือใหม่เพิ่งเล่นไปแค่ห้าตาก็ ไปลุ้นกันเถอะ มาครับห้องเกมแรกก็ห้อง tier สิบ tier เก้านะซึ่งก็เป็นด่านทีดีเหมือนกันแต่ผมไม่รู้ผมไม่แน่ใจผมจะทำได้หรือเปล่า เล่นหลักคนอื่นแล้วมัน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 เกินกดดันไงเราไม่อยากทำให้ win rate เขาตกเราไม่อยากทำให้ประวัติเขาเสียผมก็จะพยายามไม่ไม่เป็นตัวของตัวเองนะผมก็พยายามเป็นเป็นกลางครับ โอ้ด่านนี้หนึ่งภาษาแม่งเล่นยากด้วยประเด็นเนี่ย เชื่อเลยให้ทีไปลงเมืองอีกแล้วโอ้ยเดี๋ยวเชื่อครับโอ้โหแม่งบ้าจี้ตามมาหมดเลย มีแต่พวกนูบทั้งนั้นเลย ถ้ากูบ้าจี้ตามเป็นอะไรไหมวะ เออโอเคกูไม่บ้าจี้ตามละ เปิดมาตาแรกก็น่าจะรู้เรื่องครับน่าจะสัมผัสถึงความพ่ายแพ้ เออแล้วแล้วคือไปลงเมืองแล้วไม่ดันคืออะไรครับ ลงตามวิกก่อนอย่าทิ้งกูดิฮัลโหล โอ้จบแล้ว อย่านะอย่ามีใครยิงมานะยิงมานี่กูจบเฮนะ ทำกลุ่มดีกว่าเรื่องที่เขาถ้าเกิดเป็นคนรหัสเจ้าของรหัสเนี่ยเขาจะมาตามเมืองก็ได้เพราะเขาไม่อยากขึ้นเขาแต่ถ้าเกิดผมจะขึ้นเขาเพราะว่ามันเป็นจุดที่แบบเจอกันแล้วมันเป็นจุดแบบ safe อยู่แล้วแบบลงเมืองเงี้ยแล้วแบบเขาอยู่เขาเงี้ยแล้วก็ดันเขาไม่ได้แล้วก็เสียเปรียบไงแล้วก็แพ้ มันชอบเป็นอย่างเงี้ยเสมอ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นไหมนะต้องพยายามหามุมเล่นแต่ พยายามอยู่แนวหลังไม่อยากขึ้นแนวหน้าเพราะว่าเลือดมันบางเลือดแค่เลือดแค่พันเก้าโดนยัดคีมาลูกนึงต่อได้อีกคันนึงเบาๆก็ตายหาไปแล้ว เออแล้วนี่อะไรครับ มามามาออะไรตรงนี้ครับไปดีครับเอทีครับฮัลโหล โอ้จบแล้วจบแล้วจบแล้วมันจบแล้วเว้ย เออแคปก็ไม่แคปเนาะ มาออกันอยู่ข้างล่าง เอ้าหน้าแม่งขึ้นบน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นมัน เขาอยู่ตรงไหนเขาอยู่หลังนู่น ผมสามารถทำมันได้ไหมอะ Your dream
Enemy armor is damaged.
เมื่อกี้ฮีเข้าไปเต็มมาเมื่อกี้ฮีโดนตีนนะ หลบต่อไปนิ่งๆไว้ สงบนิ่ง เคตาข่ายขึ้นแล้ว หลบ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  โอ โอเค กูเอา เอ พี ไปก่อนเลยหนึ่งพัน คีไม่ได้คีเข้าไม่เต็มมันมันไม่ขาวเต็มที่มันมีเหลืองๆบ้างเอา เอ พี ยัดไปเลย สงบนิ่ง เออ ไอ้รถนี่ก็มาจังเลยเนาะ ไอตอนเวลาคลิปเงียบเวลาอัดคลิปแบบโอ้โหเหมือนเหมือนนัดกันมา โอเค อิสมีเรียบร้อย สงบนิ่ง easy อ่ะ สามสิบนัดก็ได้แบบสองสามพันแล้วอ่ะ คันอื่นอ่ะโหแม่งฮะสิบนัดยังไม่ได้ถึงสองพันเลยมั้งบางคันอ่ะ มีใครโผล่ไหม เชียเชียเชียกูอยู่ตรงนี้คนเดียวกูต้องรีบไปก่อนก่อนที่เดี๋ยวแม่งจะมาตลบหลังตายห่า ไปนะจ้าไปนะจ้าอู้น้ำมันกิวสิบห้า นัดเล็กๆ ออกไหมออกไหมออกไหม เค ดับเบิลยู ที ยิงแล้วเพราะเดี๋ยวกิวมันต้องออกแน่ๆเลย นะน่ากูคาดไม่ผิดว่ามึงต้องออกมา กูเดาไม่เคยผิดว่าใครมันต้องออกมาเพราะมันเห็นว่ากิว ดับเบิลยู ที เรายิงแล้วมันต้องหิวคิว ทฤษฎีกูถูกต้องเสมออะ เฮีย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  โอเค อืม โอเค โอ้ว้าว เปิดตำนานสักห้าพันไหม ถึงไหมวะ ถึงห้าพันไหม อ้าวไอ้เชี่ยนี่อ้าวอ้าว อ้าวเบื่อ เป็นเกลียดอะไรพวกเบียดท้ายเนี่ย โอเคสี่พันนะคิดถือว่าโอเค ขอคีนั้นหนึ่งนะมันหนึ่งภาษาโอ้ว้าว เอ พี ไปเลยเพื่อความแน่ใจ ตังค์ไม่เสียมากโอเคห้าคิวเท่าไหร่สี่พันต้นๆมั้ง โอเคครับสำหรับตาแรกก็ได้ไป สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า damage เงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พัน ทำไรได้ ห้า kill ถือว่าโอเคสำหรับภาษามือใหม่นะ ไปตาที่สองครับ ที่สองรอบที่อ้าวเกมเด้ง sorry sorry เกมเด้ง เออ แปลกเนาะ เวลาผมเกมเด้งอ่ะ มันจะมาเด้งด่านนี้ตลอดเลย มันเป็นไร คือด่านอื่นไม่เด้งนะ ไม่เคยเด้งเลย เอ้ยด่านเนี้ยมีเด้งด่านเดียว อาถรรพ์เหรอวะ กูกลัวนะ ถ้าอาถรรพ์จริงๆกูกลัวนะ ไม่กล้าเล่นด่านนี้แล้วอะสต็อกอ่ะฮะ อ่า วัวไม่สต็อกก็แพ้ ดูจากสภาพแล้วอะ เอส สี่ หวังว่าคงจะอยู่ด้วยกันได้ แล้วแบ็คแชทไม่ไม่ทราบว่ามาทำอะไรเลนนี้ มาสปอตก็เออเรื่องของเองเลยแล้วกัน ว้าว นี่เพื่อนผมกินส้มระหว่างอัดคลิปวะน่าจะใช่แน่เลย กูเชื่อไปเรื่อยเนาะ เอ้ย อู้นั่นมันนั่นมันหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ว้าวอีกแล้วว้าวอีกแล้วไม่น่ารีบเลยอย่านั่นแม่งโดนละ ขอโทษนะเจ้าของดีที่ดูคลิปนี้แล้วหงุดหงิด ไม่น่ารีบเลยเมื่อกี้มีเวลาเล็งนิดนึงแต่ว่ามันผมผมรีบไปหน่อยนึกว่ามันจะโดน ไม่ใช่มึงบายมาโดนนะกูขำเลยนะโจ๊กเลยนะ อ่ะนั่นไง ว่าแล้วมาไม่ได้ช่วยอะไรเลยมาก็เหมือนมาแจกคิวให้ฝั่งตรงข้ามเขาอะแบ็คแชทเราอะ อาจจะมารอลุ้นเฟียสว่าจะแบกทีมมาไหมแล้วก็ แล้วก็มารอดูว่าผมจะได้สามพัน damage ตาดีไหม นี่ก็สามรอบนะรอบที่สองเนี่ย มันกูจะไม่ได้ยังไงอย่างนั้นเลยวะ ขอสักคันให้มันขี่แปะหน้าไปแรงๆพันสองเนี่ย อ่ากูเจอเหยื่อแล้วหนึ่ง กูเจอแล้วหนึ่ง ผมใช้โหลดเร็วเลยตรงนี้เยอะตรงนี้ damage ทำเยอะ ไม่ใช่ได้กิวหลีนะกินหลีอ่ะ โอ้เฮ้ยแม่งโดนตีไม่เชื่อ มันเจ็บตรงคันนี้หนึ่งภาษามันเจ็บตรงที่ว่ายิงลูกคีไปแล้วโดนตีนแล้วก็เข้าไม่เต็มเข้าแค่ห้าร้อยมันเจ็บตรงนั้นแหละ เออยิงหัวกูเข้ากูบอกตอนคลิปว่าหัวหนา โอ้เฮ้ โอ้เฮ้ สามพันเจ็ดแล้วโว้ย ไปเอา อี ร้อยดีกว่า วิกปล่อยให้ เอ เอ็ก เก็บไป อืม เอ พี ไปเลยยัด โอเคครับสำหรับตาที่สองเนี่ยก็ได้ไปทั้งหมด สี่พันสามร้อยหกสิบแปด damage เงินทั้งหมด สามหมื่น อุ้ย สามหมื่น แล้ววะ สามพันแปดร้อยสามสิบสาม คิวได้สามคิวก็ถือว่าโอเคนะครับ ไปครับ ไปต่อกับตาที่สามไม่รู้จะสักกี่รอบดีเพราะว่าตาที่สองอาจไปใช้เวลาไปสามรอบกว่าๆก็ไปลุ้นกันเถอะ มาครับเกมที่สามมาอยู่ห้อง tier สิบ tier เก้าเช่นเคยนะไม่รู้ว่าตอนนี้จะได้ สามพัน หรือเปล่าแต่ก็ขอให้ได้เพราะเมื่อวานอ่ะผมกว่าจะอัดคลิป ห้าสิบ ทีได้เดี๋ยวจะเอาคลิปหนึ่งสามลงก่อนเพราะว่าน่าสนใจกว่าหนึ่งสาม ห้าสิบ พี คนเขาอาจจะคนเขาไม่เคยขอห้าสิบ พีมามีแต่ผมจำได้ว่าเคยมีคนขอหนึ่งแปดสามมาสองสามครั้งแล้วว่าพี่รีวิวหนึ่งแปดสามหน่อยแต่ว่าผมยังไม่ได้ต่อสายแล้ววันนี้ก็เลยขอยืม ไอ ดี คุณโนตาโกะมานะขอบคุณที่ให้ยืมขอบคุณท้ายคลิปอีกทีเดี๋ยวก็จะขอบคุณตอนปิดคลิปอีกทีเพื่อเป็นการให้เกียรตินะครับ เอ้าไม่ดิมไปเลยนั้นเหรอเออเออหนึ่งแปดสามสู้หน่อยเนื้อยิงฟรีได้ตรงนั้นไม่เอามัน เอ็ม พี มันเยอะเอาตรงนี้ดีกว่ามุมนี้ได้ไหมถ้าขึ้นมันจะมีไม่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 ฝั่งเขามีทีสามคันหนึ่งคันโผล่ตรงนี้ไล่สองล่ะผมดูในมินิแมปโอเคมาแล้วหนึ่งไม่เลือดหายไปหนึ่งพันพทิพตาคังคังลงลงไปลงไปเดี๋ยวซับให้จากตรงนี้ยังก่อนยังไม่ใช่รวดเร็วยังมีอีกเยอะ damage เนี่ยอ่าฮะมึงว่าวมึงยิงว่าวแล้วก็จัดไปเลยหนึ่งพัน
Bonfire night. Penetration.
โอ้แม่งเอ้ยดัดฟอยเชี่ยเชี่ยเชี่ยกูจะตายแล้วเนี่ย
Enemy vehicle destroyed.
ทีม help ทีม can you please help me please please I beg you ทีม โอ้จบแล้ว โอ้ของพระเจ้ายิงเด้งยิงเด้ง
Track. We're stuck here.
ขี่แปะหน้าได้ไหมวะ เสียเวลา
Penetration.
ผมคงต้องลาจากโลกแต่เพียงเท่านี้
Bail out. This vehicle has had it.
มันจะไปรอดได้ยังไงวะ ถ้ายิงนั้นเองก็บุญแค่ไหนละ โอเค ถือว่าเราทำหน้าที่ได้เต็มที่สุดแล้ว โอเค ถือว่าปิดคลิปได้สวยๆนะ ถึงแม้จะตาย ตายเหมือนห้าสิบปีเป๊ะเลย คลิปสุดท้าย และด่านอีกด้วยนะ มันเป็นอะไรกับการที่มันเหมือนมันมันโชคชะตาที่ปัญญาอ่อนชิบหาย เอาให้ได้ทีม เรียบร้อย โอเคครับสำหรับตาสุดท้ายก็แบบสวยๆไปครับ ห้าพันห้าสิบสี่ damage เงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ทำอะไรได้หนึ่งคันก็ถือว่าโอเคสำหรับการมาเล่น ไอ ดี หนึ่งสามของคุณโนตาโกะนะก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะสำหรับ ไอ ดี ของคุณโนตาโกะแล้วก็ทางช่องของเขานะที่ให้เป็นเครดิตผมจะให้เครดิตเขาเดี๋ยวผมจะแปะ overlay อีกครั้งนึงไม่รู้จะทำได้ไหมแต่ว่าผมจะแปะตอนต้นคลิปไว้แล้วก็ถ้าเกิดทำท้ายคลิปได้ผมก็จะแปะไว้อีกทีนะแล้วก็ สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้สำหรับการรีวิวเจ้าหนึ่งแปดสามใน ไอ ดี ของคนอื่นนะครับซึ่งถ้าเกิดใครสนใจอยากมาเล่นคันนี้ก็ต่อสายมาได้เป็นของสายอังกฤษต่อมาจากเจ้า เอ ที สอง คันนี้แล้วก็ต่อมาเรื่อยๆต่อ เอ ที สอง เอ ที แปด เอ ที เจ็ด เอ ที สิบห้า โทเทอร์ แล้วก็หนึ่งแปดสาม ซึ่งผมต้องขอเตือนก่อนนะว่าพวกสาย เอ ที เนี่ยจะทรมานเนื่องจากว่ามันยิงนัดละแค่แปดสิบแต่ว่าเกราะมันค่อนข้างก็ก็หนาเหมือนกันแต่ถ้าเกิดเป็นแบบ tier สูงๆเนี่ยมันก็เห็น เอ ที เป็นแค่ดัมฟาร์ม damage ฟรีเข้าหลังได้ก็คือจบส่วนหนึ่งแปดสามนี่ก็บอกเลยใครเล่นเป็นนี่ก็คือ God โอ พี M ง่ายเพราะว่ามันยิงอ่ะอย่างผมยิงเงี้ยสามสิบนัดได้ห้าหกพันแล้วยิงแบบยิงเก่งๆแม่งคนฝรั่งทำนู่นนะเก้าพันหนึ่งหมื่นหนึ่งแปดสามใครเก่งๆก็หวังว่าสักวันผมคงจะได้หนึ่งแปดสามแล้วก็คงจะมีมาให้รีวิวใน ไอ ดี ของตัวเองนะอันนี้ผมก็ขอยืมคุณ ไอ ดี ของคุณโนตาโกะมารีวิวนะครับซึ่งวันนี้คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับการรีวิวเจ้า fv หนึ่งแปดสาม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญก็ลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย